แม่จะเข้าไปเก็บของในบ้านแดงปราสาทซอมบี้นะ นี่ได้น้ำมันงู ได้แก้วเงิน ของเยอะมาก บ้านหลังนี้นะจะมีพวกผ้าพันแผลกับน้ำมันงูเยอะมาก ของมีค่าจะมีนิดเดียว เราจะเก็บไว้เพื่อที่จะได้ใช้ในตอนที่จำเป็นนะคะ นี่ได้จานทองคำด้วย เดี๋ยวไปขึ้นชั้นสองกัน ได้ผ้าพันแผลอีกแล้ว นาฬิกา ผ้าพันแผลชอบมาก ชอบบ้านหลังนี้ ถึงจะไม่ค่อยมีของมีค่าก็เถอะ ว้าว รูปปั้นเงิน เอ้า ของหล่น เก็บเก็บเก็บอ่า ผ้าพันแผล กลับละ